ฮัลโหลทุกคนยังไม่เริ่มยังไม่มากันเลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้เรามาทำกับข้าวกันค่ะ ข้าวเช้านะคะ หนูเพิ่งตื่นเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันคือตอนเช้าของหนูนะคะ มันคือตอนเช้าเพราะว่า หนูเพิ่งตื่นค่ะทุกคน เมื่อคืนหนูนอนดึกมากเพราะว่าหนูพาเพื่อนมาค่ะ หนูก็เลยนอนดึกค่ะทุกคนแต่วันนี้เขาไม่เป็นเพื่อนเขาเป็นผู้ช่วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะ มันคืออะไรคะ หนูกำลังจะทำอะไร
อะไรนะด้งอะไรนะ
หนูกำลังจะทำอะไรอะทุกคนสวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ
กิวด้ง
กิ้ว มันคือผัดหมูค่ะแค่นั้นเลยค่ะ เปิดไฟแล้วนะคะตอนนี้เราใส่ onion ลงไปในกระทะแล้วนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากเราใช้ไฟเบาๆไม่งั้น onion เราจะ หอมค่ะหอม <coughs> ไม่โดนอาหารค่ะ พี่มีนฮัลโหลพี่มีนอยากกินไหมหนูจะเอาไปส่งที่บ้านพี่มีนเลย <laughs> พี่มีนบอกว่าหิวก็วันนี้เชฟมาทำกับข้าวแล้วนะคะ เพิ่งได้มาอยู่บ้านเป็นตัวเป็นตนนะคะ แม่คะผัดนี้เสร็จเราต้องใส่อะไรต่อคะ
หมูฮะ
ใส่เลยแล้วกันนะ
ให้ผัดหอมก่อนลูก
โอเค
หอมมันใสๆหอมๆหวานๆ
พี่ว้าเข้าครัวพี่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่หนูรู้หนูจะส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านที่นู่นนะ <laughs> ทุกคนหนูเพิ่งตื่นหนูก็สมองอาจจะทำงานได้เร็วไม่พอนะคะ พี่มีนหนีเที่ยวโอ้หนูไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย หนูอยู่ได้แต่ชายเหมียงนั่นแหละ ได้แล้วค่ะใส่หมูเลยใส่เลยแต่ไม่มีน้ำมันเลยใส่ได้ไหมคะน้ำมัน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มไปหรอ
ไม่ค่ะแม่ไม่ได้บอกค่ะ
คุณคะ
น้ำมันไหนคะ อันบนอันล่าง
อันขวา
อันแม่
ล่างเจ้า
เราจะใส่แบบไม่ติดแบรนด์ค่ะทุกคนหรือว่าเราติดแบรนด์ไปเลยเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์เรา ไม่ได้ค่ะ
ปอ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 
I know I know โอเคค่ะตอนนี้เราได้ทำการใส่น้ำมันแล้วเขาจะมีการจอแจเกิดขึ้น
ผัดไปก่อนนะคะยังไม่ใสยังไม่สุกเดี๋ยวพี่เชฟค่ะเชฟทำกับข้าวเชฟไม่ใส่น้ำมัน
เขาบอกว่าเชฟเบลอๆจังเลยว่าเชฟเพิ่งตื่นค่ะทุกคน
เบอร์ว่ารักแท้
หนูไม่ได้ชื่อเชฟนะทุกคนหนูชื่อเจเจนะ
เดี๋ยวแม่
One eternity later.
แม่อย่าเล่นมุกอีกเลยนะหนูขอร้องแม่อย่าเล่นมุก แม่
หนูเสียงดังทำไมเนี่ยแม่โดนไปนู้น
แม่อุทานคำอื่นได้ไหม
ผ่านไม่สุภาพเลย มีค้างด้วย ใช่ไหม น้อง
ได้แล้วใส่หมูเลย
ใส่หมู
โอ
เร่งไฟหน่อย้เร่งไฟหน่อย
โห ไฟลุกโชนไฟเออ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้ มีความสุขมากๆนะคะ อยากกินอะไรก็กินเลยนะแล้วก็อย่าเสียตังค์เยอะเกินไปนะไม่งั้นเราจะกินสิ่งที่เราอยากกินไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้อาหารแพงขึ้นมากเลยหมูก็แพงขึ้นเนาะ น้ำตาจะไหลเลยคนเป็นแม่ครัวอย่างเราอะนะ มือไม่มีแรงเลยอะค่ะวันเนี้ย เราต้องเติมพวกนี้กันหน่อยละค่ะทุกคน เติมแบบไม่ติดแบนนะคะ
พอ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 
เติมแบบไม่ติดแบนนะคะ
ใส่
และอันนี้อย่าเพิ่งค่ะ
ใส่ได้นิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวรออันนั้นแป๊บนึงอยากผัดอันนี้ให้ถูกพอตัวก่อน นี่ค่ะทุกคนมาโชว์ skill ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าทำนี่นะคะ
เดี๋ยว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 
ว้าว Good morning หลายๆคนที่เพิ่งตื่นเหมือนเจเจนะคะ หมูเราเหมือนยังไม่ค่อยสุกเนาะ
ยังค่ะลูก
แดงๆอยู่เลยอ่ะน่าจะอร่อยดี โอเคค่ะในเมื่อเราผัดได้ที่แล้วนะคะเราจะเติมนี่เรียกว่าอายิโนโม
ได้ได้
เรียกว่าผงอร่อยค่ะผงอร่อยญี่ปุ่นค่ะ ดาชิปะ เรียกว่าผงดาชินะคะ1 2 3ถ้าไม่เติมก็ไม่อร่อยนี่สูตรลับของเชฟเลยนะคะปกติเราต้องใส่แบบนี้ด้วยนะคะ
ผงชูรสใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใครๆก็ใส่ ผัดนานเดี๋ยวแข็งไม่เป็นไรค่ะแม่ชอบกินแบบแห้มๆค่ะ
วันนี้แค่แม่มือ
ไหนลองโยนให้คุณแม่รับแม่รับนะหนูโยนไปนะกระทะเลย ต้องให้คุณผู้ช่วยรับหรือเปล่าคะ เองค่ะโอเคแล้วนะสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำถือให้หน่อยค่ะเราจะทำการ ใส่สิ่งนี้นะคะทุกคน หั่นหน่อย นั่นแล้วนะคะ ผักชีโรยหน้าค่ะอะไรไม่อร่อยโรยหน้าไว้ก่อนนะคะ
แห้งแล้ว
โอเค ยังไม่หมด
ไม่ต้องหมดก็ได้
ผักชีต้นหอมโรยหน้าค่ะผักชีอร่อยกินกันเยอะๆนะคะ
ปรากฏน้องผู้ช่วยไม่กิน
ไม่เป็นไรค่ะผู้ช่วยต้องลองกินดูนะ โอเคต่อไปนะคะเราจะตักสิ่งนี้ใส่ลงไปในจานข้าวนะคะทุกคนบ้านหนูกินข้าวแบบนี้นะคะไรซ์เบอร์รี่ มันดีต่อสุขภาพมั้งคะ นี่ เราก็จะมา เป่าปีกันนะคะ เป็นพระอภัยมณี หรือเป็นพระอภัย
พระอภัยมณีเป่าปี
ไม่ใช่ขุยใช่ไหม
เป่าปี
เตะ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 
เอาเครื่องชั่งมาชั่งไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่ทำให้มันเต็มค่ะ Yes
โดยอันนั้นแหละ
เราก็จะโรยอย่าพึ่งค่ะ ทำทีละจานค่ะ
เอาค่ะ
ใส่ให้เสร็จหมดก่อน อ้าว โอ๊ย ทุกคนร้อนมากเลยตอนเนี้ย กระทะมันร้อนอะเหงื่อออกแล้วอะ หนูมึนๆอะไลฟ์ตอนเช้าอะ สิเก๋อ โอเค พอละอีกนิดนึง โอเคค่ะทุกคนหลังจากเราทำสิ่งนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราทำครัวเพื่อพระเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ตัดสาหร่ายใส่หน้าพวกนี้กันนะคะ จะได้มีความ อร่อยขึ้นนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ หนูตั้งใจเกินไหม น่าเครียดมากเลย โอเค อีกจานหนึ่งนะคะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าดูดีเป็นพิเศษว่าดูดีตามคนทำนะคะ สุดยอดค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยคือข้าวหน้าหมูผัดของเราวันนี้นะคะวู้ เย้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่รีวิวด้วย บ๊ายบาย
พอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ passion พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง